เรามีทีมงานที่ทำงานด้านการโฆษณานี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าไหนไหนผู้จัดการกองถ่ายคนไหน
ผมฮะผมเป็นผู้จัดการ
อ๋อนี่ผู้จัดการ
อ๋อสวัสดีค่ะ
กองถ่าย พี่ต้องการอะไรพี่บอกผมได้ทันทีครับ
อยากจะทำโฆษณายาปลูกผมดีไหม
อ๋อนี่ครับคุณนี่ครับ
อ๋อ เข้าล็อก
อ่าคนนี้นะครับคุณสมชายนี่นะครับเป็นตากล้องฮะ
แนะนำตัว
อ๋อ
และในเปิ้ลนี่นะครับเป็นเอ่อ
สวัสดี
เป็นอะไรฮะ
เป็นไรคะ
เป็นตัวแถมฮะ
แถมอะไรคะ
คือ ทำอะไรก็ได้นะฮะทำอะไรก็ได้
อ๋อ จับชายทั่วไป
ทำอะไรจับชายทั่วไปแล้วก็คุณอรุณนี่นะครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นดาราชายยอดนิยมนะครับ
อ๋อ
เป็นดาราชายยอดนิยม
เป็นพระเอก
ฮะเป็นพระเอกครับ
อุ้ยหล่อค่ะหล่อหล่อใช้ได้
ส่วน ยายแหม่มนี่นะฮะยายแหม่มนี่ก็เป็น
เป็นแม่นางเอก
ดาราดาราหญิงเป็นนางเอกฮะโฆษณาโฆษณามาเยอะนะครับเป็นพันๆเรื่องแล้วนะฮะส่วนใหญ่เกี่ยวกับอาหารนะครับพวกยางรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อะไร
ยางรถยนต์เนี่ยโฆษณายางรถยนต์
จะ
ลองปรึกษาเลยจะวางแนวการโฆษณายาปลูกผมยังไงอะไร
งั้นเราเราต้องมีมาดของเจ้าของสินค้า
ตกลงได้ อ้าวงั้นเชิญเลยนะครับ
อ่า
เออ
เชิญเลยครับ
อยากได้ฉากแบบไหนครับคุณมิลาครับ
เออความจริงเนี่ยนะคะเราจะโฆษณายาปลูกผมนะคะ
ฉากแบบไหนฮะ ฮะยาปลุกผมฮะ
เอาเป็นว่าห้องนอนดีไหมคะ
อ้าวห้องนอนเตียงเดี่ยวเตียงคู่เตียงเดี่ยวเตียงคู่
ได้เลยค่ะ น่าจะคู่คู่เซ็กซี่
เตียงคู่เซ็กซี่เตียงคู่เฮ้ยปั้นเตียงคู่เฮ้ย
เอาเป็นว่าสามีภรรยานอนคู่กัน
อ๋อ สามีภรรยาอ๋อผัวกับเมียนะฮะโอเค ผัวนอนเมียนอน
ไม่ห่มผ้าได้ไหมคะ
ไม่ ไม่ผมก็ได้ไม่ผมก็ได้เดี๋ยวจะน่าเกลียด
ร้อนค่ะ
เดี๋ยวนะคะถ้าโฆษณายาปลูกผมเนี่ยนะ สามีก็ต้องหัวล้านสินะเออหัวล้านค่ะ
สามีหัวล้านสามีเปิ้ลมานี่หน่อย
มันทำไม่ได
เปิ้ล้ สามีหัวล้าน
ค่ะ
เปิ้ล
เอาอย่างอื่นเนี่ยสักอะไร
โกนหัวเฮ้ย
อ๋อ
ถือเหรอหัวล้านนะครับ
อ๋อดี
ลาแล้วค่ะลาแล้วค่ะ
ใส่
หัวล้านนะครับ
ลาแล้วค่ะ
ใส่ให้มันแนบเนียนหน่อยหัวร้านเรียบร้อยนะคะก็เอาเป็นว่าเมียเนี่ยนะคะเขานอนหลับอยู่แล้วตื่นมาตกใจเห็นสามีหัวล้านเพราะเมื่อคืนยังดกดีอยู่เลย
โอเคเลยครับอ่านักแสดงเข้าใจใช่ไหมเปิ้ล
ค่ะ
เสียงนาฬิกาปลุกอย่าลืมนะ
ครับ โอ้
เสียงนาฬิกาปลุก
แหมถูกต้อง
ทำเอาก็ได้ทำเอาก็ได้
จะทำเอา
ห้า สี่สามสอง
ว้ายว้ายไอ้เจ๊จะโอ๊ย
action ยังไม่เดี๋ยวก่อน cut ยังไม่ action เลยยังไม่ action
งาน
อย่าทำตกใจสิมัน
งานแรกมันเมื่อยนะ
อ้าวเมื่อยเขาเมื่อยเร็วเข้า
งานแรก
เร็วเร็วนอนนอน ห้าสี่สามสอง action นาฬิกาดัง
โอ้
ภรรยาตื่นขึ้นมาเมียตื่นเมียตื่นไปขี้เกียจไว้เออเออเมียพูดเมียพูดแหมพระอาทิตย์ขึ้นเร็วจังเลย
แหม พระอาทิตย์ขึ้นเร็วจังเลย
เอ อดีดีดีไหมฮะดีไหมฮะ
ค่ะดีไหมคะดีค่ะต่อไป
ว้ายหันไปเห็นหัวผัว
ว้าย
เอามือจับ
เอามือ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่มันหัวผัวฉันนี่
ทำไมหัวล้านอย่างนี้
ทำไมหัวล้านอย่างนี้
มันแผลบเชียว
มันแผลบเชียว
โอ้ เอากล้องกล้องซูมเอาออกกล้องซูมเอาเออหัวตื่นจับหัวตัวเองหุ้ยหัวฉัน
อุ้ยหัวฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่า
ตายแล้วเล่นดีๆสิคะ
ไง action action
อุ้ย
action ตกใจอ่ะ
ว้ายตกใจ
ไม่ใช่ เดี๋ยว อาการอาการตกใจอ่ะอาการตกใจ
เฮ้ย เวอร์
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
หัวเราทำไมล้านอย่างนี้
หัวเราทำไมล้านอย่างนี้ ผมเล่นดีหน่อย
มันแผบเชียว
มันแผบเชียว
ว่าแล้วก็ตกใจเอาหัวไปขูดกับ เออเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องตกใจ
นี่เลย แนบแก้มแนบแก้ม
ใช้นี่สิคะ
อ่า
อ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วต่อไปนะคะผัวก็หันมามองขวดยาตกใจผมขึ้นทันทีเลย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ อ่าโอเคหัวหันมาเห็นยาตกใจก่อนตกใจ
ตกใจ
ไม่ใช่
โอ๊ยตายแล้ว
อาการตกใจอาการตกใจ
อ๋อ เวอร์
แล้วก็ผมขึ้นผมขึ้น
ตกใจผมขึ้นทันที
เป็นไงคะเลยอ๋อใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วมีเพลงสักหน่อยดีไหม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะต่อไปนะคะพอหลังจากนี้ happy นะคะเพลง
อ่าต้องใส่เพลงมาต้องใส่
เพลงต้องใส่เพลง
อ่าได้ค่ะ
เพลงมา ต้องใส่เพลง
ต้องเพลงด้วยเหรอผู้กำกับ
อ่า
เพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเต็มเพลงมานี่นี่เพลงเพลงเพลงอ่า
เพลงอะไรคะ
เอาได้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 
หนึ่งสองสาม
อ่ะสองสาม
หัวล้านอยู่ใน
หัว ล้านอยู่ไหนหัวล้านอยู่ไหน
หัว
เออ
ไม่ลานแล้วไม่ลานแล้ว
เป็นอดีตในพริบตาเป็นอดีตในพริบตา
เป็นอดีตในพริบตา
อ้าว
ลาลาลา
ผมขึ้นเลย ผมดกเลย
ลาลาลา
เยี่ยมมาก